สีมือนี่สิมาเปิดรับโครงการผสมค่ะ สี่สิบวันท้องกลับบ้าน ในราคา เจ็ดพัน บาท
แม่ก็สิเอาถึกใช่ไหม
ก็ซุมือนี่เกษตรกร ออกปากว่า บ่ไหวไง ก็ช่วยเกษตรกร แค่ เจ็ดพัน บาท สี่สิบห้าวันท้องกลับบ้าน ผู้ใดสนใจก็คือเอามาหาแม่อำพรเลย
ครับแม่สวัสดีครับ
จ้าสวัสดีจ้าแม่อำพรค่ะ
แม่มื้อนี้เขาจะมีอย่างมาฝากพี่น้องครับ
ก็สิมาแนะนำควายพ่อพันธุ์ค่ะ คือเจ้า อ่า บิ๊กนคร ลูกเงินอุทัยน่ะ สีมือนี่สิมาเปิดรับโครงการผสมค่ะ สี่สิบวันท้องกลับบ้าน ในราคา เจ็ดพัน บาท
แม่ก็สิเอาถึกใช่ไหม
ก็ซุมือนี่เกษตรกร ออกปากว่า บ่ไหวไง ก็ช่วยเกษตรกร แค่ เจ็ดพัน บาท สี่สิบห้าวันท้องกลับบ้าน ผู้ใดสนใจก็คือเอามาหาแม่อำพรเลย เซิง เสียบจนติด บ่แพงเพราะว่าบ่ได้เซิงซอยนะมันเซิงเองของมัน
โอ้ในราคานี่ หายากนะแม่เนาะ
จ้าจ้าจ้า
บ้านแม่ก็เป็นผู้หนึ่งที่ค่อนข้างจะ
จ้า
เข้าถึงเกษตรกรเนาะแม่เนาะ
จ้า
ว่าพี่น้องต้องการแบบใดนะครับ
จ้า
แล้วก็พี่น้องจะมีปัญหาเรื่องแบบใดเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่ารายละเอียดนี่คือแม่จะให้ฝากคือแม่เดียว
แม่เดียวแม่ลูกแล้วแต่
แล้วแต่
สิเอามา จ้า
ในราคา เจ็ดพันบาท
เจ็ดพันบาท
สี่สิบห้ามื้อฉันมีลูก
จ้า
กลับบ้านได้
จ้า
เนาะแม่เนาะ
รายละเอียดต่างๆโทรคุย
โทรคุยกับแม่โดยตรงเลย
จ้า
เอาสั้นให้ แม่บอกเบอร์โทรและที่อยู่นะครับแม่
ศูนย์เก้าเก้า หกเก้าห้า หนึ่งแปดห้าหก เจ้าบิ๊กนคร สูงหลายแล้วเด้อ
สูงหลายไปแล้วครับ
ร้อยห้าสิบแปดแล้วนะ ขนาดอยู่มาอยู่เดือนเดียวขึ้นสองเซนอีกเดือนหน้าคงจะได้ร้อยหกสิบ
แม่น้ำหนักเพื่อนนี่บ่เป็นตันเลยครับเนี่ยครับ
ห่วยสิบ่ได้อยู่บ่หึบ่ได้สร้างจากเทื่อแหม
ป้าดความสมบูรณ์เพิ่นขึ้นมาหลายนะแม่เนาะ
ขึ้นค่ะค่ะ
ตั้งแต่ที่มาอยู่น้ำแม่นะครับ
มัน ตาแต้มแจ่มจันเดี๋ยวนี้แห้งเป็นสีดอกเหล้าค่ะ สีดอกเหล้าเอาเอาให้เพิ่นเบิ่งเลย ตาแต้ม แก้มเจ้ากระจำ กระดุมค้างกับมี แกสีดอกเหล้ามันเลยว่าชัดไงแต่มีครบเบิดค่ะเอาย่างให้เบิ่งเลยย่างเลยค่ะ
โอ้หน้าตาเพิ่นรอพี่น้องกระดูกแข้งขาเพิ่นใหญ่นะครับ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่ค่ะใหญ่ อ่ะ
โอ้ผมเสียมาเข้าโครงการแล้วพี่น้อง เจ็ดพัน
<laughs>
บาทเนาะ
คนจูงร้อยแปดสิบกว่าเด้อ ร้อยแปดสิบสามแล้วคนจูงอ่ะ
ตั้งแต่ผสมหลอดกับเบิดสามสี่พันแล้วแม่
แมนแมนแมนนี่
แม่ก็เสียถึกเลยเนาะ
นี่ล่ะคือเห็นใจเกษตรกรไงอ่าชาวบ้านชาวหยังเฮาที่เพิ่นบ่มีเงินหรือว่าเพิ่นมีเงินก็บ่ได้ว่าล่ะ
โอ้ครับ
ก็เอาเอาเอาใจเกษตรกรแท้ไหมค่ะ หางบ่ลึบมันเด้อค่ะมื้อนี้ได้สองตัวแล้วมื้อนี้
โอ้ครับแม่
อืมเพิ่นเพิ่นเพิ่นห่วงคุยแม่
อ่าแม่วันนี้ รายละเอียดในการ จัดการในฟาร์มแม่
จ้า
เซตในรูปแบบใดครับ
ก็คือกะ
หญ้าฟางเต็มที่ป่ะแม่
หญ้าฟาง ควายท่านจ้อยๆบ่ต้องห่วงว่าท่านสิจ้อยต่อไปมีแต่สิอ้วนค่ะหญ้า เอาให้เบิ่งเลยหญ้าสไล่สไตล์ให้เบิ่งเลย
แม่กินเต็มที่เลยเนาะ
กินเต็มที่ค่ะ
ทั้งเบิดที่แม่อยู่นี่สิบไร่ได้ป่ะแม่ปลูกหญ้า
สิบสองไร่ค่ะ
สิบสองไร่เนาะ
แม่น
รับรองว่าควายของพี่น้องบ่จอยแน่นอนครับ
บ่บ่มีจ้อย บ่มีจ้อย
แม่รับที่ละจาก แม่จากแม่พันธุ์ครับ
ก็ประมาณหาแม่น่ะค่ะ
เอาที่เจ้าของดูแลไหวเนาะแม่เนาะ
ต้องการหาแม่ แม่นเอาที่เจ้าของดูแลไหว
กาบ่
เอามาดูแลของเพิ่นบ่สมบูรณ์มันก็บ่คือ
โอ้แม่นครับแม่
คือเอาให้เต็มที่เลย
ครับ
คือให้เกษตรกรเพิ่นมั่นใจเลยไงว่าเอาควายมาฝากกับแม่อำพรนี่หนึ่งทั้งในอ้วนทั้งในท้องไง คือเอาแบบพอใจเลยเสียแค่ เจ็ดพัน บาท รายละเอียดต่างๆเราคุยกัน
เจ็ดพันบาทนี่ติดลูกมันก็คุ้มได้แม่
คุ้มแล้วค่ะ
เนาะคุ้มเนาะแม่เนาะ
แม่แต่ผสมนี่สองครั้งแม่นเพิ่นประกันเทียละ สี่พัน นี่มันก็เบิดหลายก็สี่สิบห้ามื้อพุ่นเด้
เนาะแม่
<laughs> สี่สิบห้าวันท้องพุ่นเด้
โอ้ครับพี่น้องโอ้น่าสนใจอยู่ครับแม่
ฟังกัน จ้า
แม่ก็เป็นอีกผู้หนึ่งที่
จ้า
ค่อนข้างจะเข้าถึงเกษตรกรเด้อพี่น้อง
ค่ะ
อ่ะแม่สั้นขอรายละเอียด ของเจ้าบิ๊กนครเนาะแม่เนาะ
เจ้าบิ๊กนครลูกเงินอุทัยสายเลือดแน่นๆ อ่าสูงร้อย ห้าสิบแปดเซนแล้ว เดี๋ยวอีกสองเซนเดือนเดี๋ยวก็ครบ หกสิบคันผู้ใดให้มาเบิ่งตัวจริงก็ได้ค่ะเด้อก่อนท่านจะตกลงอหย่างต่างๆให้มาเบิ่งตัวจริงเสียก่อนว่าเจ้าบิ๊กนครนี่ไงคือแม่อำพรว่าบ่สายเลือดแม่นลูกเงินอุทัยแท้บ่โทรถามหมอได้เลยค่ะว่า อ่าแม่นแท้มันจริงบ่นี่คือมีการกับ รับรองการันตีทุกอย่างค่ะ ตอบได้ทุกเรื่อง นะ กะสายเลือดแน่นๆคือ เฮานำเกษตรกรรุ่น รากหญ้าของเฮานั่นล่ะค่ะ เฮาเอาแบบรากหญ้าของเฮา ให้มันได้แบบที่ว่าบ่เสียเวลาแบบที่ว่าบ่ได้เสียเงินทิ่มหลายคือ เจ็ดพัน บาทนี่คือให้มั่นใจได้เลย จังซี่นะ
ครับแม่ คือจังใดเจ็ดพันบาทนี่ติดลูกม้าเขาคุ้มแล้วเนาะแม่เนาะ
คุ้มค่ะคุ้ม ผสมหลอดเบิดหลายกว่านั้นแม่นเฮาสิแก้ไปทับตัวจริงแม่นไปพอสองเทื่อเฮาก็เบิดหลายกว่า
เขา ครับ
เจ็ดพันหรอกค่ะ
เบิดไลน์ก็นั่นเนาะแม่เนาะ
แม่น
โอเคครับแม่
อันนี้คือเฮาให้ท้องกับบ้าน นะ
รายละเอียดเพิ่มเติมลึกๆเนาะพี่น้องเนาะให้โทรสายตรงนะครับกับแม่อำพรเลยพี่น้อง
แมน แมนสายตรงคุยกัน รายละเอียดต่างๆ
ครับอ่ะท้ายคลิปแล้วแม่ให้สั้นให้แม่บอกที่อยู่และเบอร์โทรครับ
จ้ะ อ่าบ้านจอมบึง ตำบลสีชมพู อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น ศูนย์ เก้า เก้า หก เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า หก ค่ะ บิ๊กนครเวทของพวกสูงขึ้นหลายค่ะ
ครับแม่ก่อนที่จะปิดคลิปนะครับ ผมจะถามนะครับ ว่าเป็นอย่างเนาะพี่น้อง ต้องเอามาทับเจ้าบิ๊กนครนะครับแม่
ก็บิ๊กนครนี่คือมันสายเลือดแน่นไหมคะสายเลือดแน่นสายเลือดแท้แล้วก็ที่อยากให้ทับนี่หมายความว่าทับหลอดมันเสียหลายแล้วมันบ่ติดถ้าผู้ใดมั่นใจบ่มีปัญหาก็บ่เป็นหยังถ้าคนใดว่าเออจุดเดียวจบบ่ได้ลำไรก็โอเคทนเนี่ย
เนาะแม่เนาะ
เออ
คือแม่คือความต้องการของแม่คือหนึ่งละซอยพี่น้องเกษตรกรเนาะแม่เนาะ
ถูกต้อง
ลดต้นทุนในการผสมในการเลี้ยงการดูแลเนาะแม่เนาะ
ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
นี่คือปัจจัยหลักของแม่เลยนะครับ
ค่ะ สมมติว่ามามีปัญหาเรื่องมดลูกเรามีหมอการันตีให้ว่าตรวจเช็คทุกสิ่งทุกอย่างดีไหมยังไหมคือจุดจบอยู่ตรงนี้ไหมค่ะ
ครับแม่
เออก็คือเขามีหมอประจำไหมจ้ะประจำคอกเขาเลย
ก็จะมีหมอผู้เชี่ยวชาญนะแม่เนาะที่จะดูแลแม่ควายของพี่น้องนะครับ
แมน เขาจะว่าฟาร์มเถอะ เอาแค่คอกแม่อำพรก็พอคันฟาร์มมันคือไง
ครับ
เอาซ้ำนี่ละเอาแบบเกษตรกรชาวบ้านเขานี่ละว่าถือใจไทยบ้านเขาโลด
ครับแม่ ครับผมอ่ะโอเคนะแม่เนาะคลิปนี้เนาะ
จ้า จ้า
ครับแม่กันจะฝากไว้สำนีนะครับพี่น้อง
จ้า สวัสดีค่ะฝากฝัง
ครับสำหรับที่นี่ผมแม่อำพรนะครับ
พี่น้องบ่มันฝากฝังเนี่ยฝากให้แน่นๆบ่มันฝากฝัง <laughs> ฝากให้แน่นๆว่าเอ่อที่แม่อำพรเฮ็ดออกมานี่คือแม่อำพรเจอปัญหามาแล้วจังได้ซื้อพ่อพันธุ์เข้ามาค่ะจังได้มาเฮ็ดเกษตรกรพี่น้องที่พี่น้องมาทับคือ สองพัน บาทเนี่ยไปกลับนี่คือเอาจนติดเหมือนกันท่านบ่ติดท่านก็แจ้งมาเลยบ่มีสองครั้งสามครั้งค่ะ สองพัน บาทไปกลับนี่ก็เอาจนติดเหมือนกันเอาจนทนพอใจ
ครับแม่
อ่า
แน่นอนครับ
จ้า
ครับสุดยอดครับแม่ครับอ่ะแม่ยิ้มละลาพี่น้องไปนะครับสวัสดีครับ
จ้า ค่ะ <laughs> จ้าสวัสดีค่ะ